ดูในทีวีจ้ะป้าไม่เชื่อเหมือนว่าเขาคุยเวอร์ป้าก็เลยอยากลองฉีดสองสามวันแรกไม่ดูเลย เป็นไรให้เป็น จะหายหรือไม่หายเดี๋ยวรู้ถ้าไม่หายจะโทรกลับไปว่านาโนละก็พอวันที่ห้าน้องป้ามาดูเออข้าวออกรวงแล้ว ออกรวงแล้วตากเกสรขาวเลยจากที่ใบไม่ไหม้ก็ไม่เป็นไม่ไม่เป็นในนาเราเป็นอยู่เต้านาแปลงข้างๆโดนเยอะเลยมันกลับหายซึ่งป้าฉีดไปอย่างนั้นแหละไม่ได้เชื่อเลยคิดว่ามันเอาไม่อยู่หรอกลดต้นทุนได้เยอะอยู่ถ้าหากว่าเราได้ใช้ตั้งแต่ตอนข้าวเล็กๆคงจะลดได้มากกว่านี้ใช้กรีนนาโนไม่ต้องระวังมากเหมือนสารเคมีเพราะไม่มีกลิ่นเหม็นไม่ฉุน แล้วก็ไม่ติดมือไม่ไม่เข้าตาก็ไม่แสบตาแต่ว่าถ้าใช้สารเคมีคือต้องปิดหน้าปิดจมูกหมดเลยตอนแรกที่มาใช้ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะช่วยได้แต่พอฉีดพ่นไปแล้วก็ช่วยได้จริงๆเรื่องเชื้อราเรื่องหนอนเรื่องเพลี้ยกระโดดไม่มีเข้ามาในนาเลยจ้ะกรีนนาโนป้องกันได้